ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งทองนรินทร์ตามฝันครับผมคลิปนี้นรินทร์ตามฝันจะเอาเลขความฝันของสายฟ้าพารวยนะครับผม กลับมาลงนำเสนอว่าเพิ่นฝันดีนะครับ เอฟ ซี สายฟ้าเพิ่นฝันดีฝันเห็นงัวสามตัวนะครับผมเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางออกมาแล้วสี่คู่นะครับผมส่วนมาก สายฟ้าเพิ่นก็มักเลขเบิ้ลนะครับผม ก็มีอยู่ สามสามสี่สี่นะครับผม มันใจแห้งสายฟ้าเพิ่นว่ามักเลขเบิ้ลนะครับผม เอฟ ซี เฮามาฟังกันว่าสายฟ้าเพิ่นฝันว่าจังใดเฮามาแปลนำกันนะครับถ้าบ่มักตัวเลขแนวทางของสายฟ้านะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางหรือ สายฟ้าสิบอกความฝันว่าจังใดบอกเล่าสู่กันฟังนะครับผมเฮาก็มาแปลซอยๆกันถ้าบ่มักตัวเลขของสายฟ้าเขียนให้ลงให้ แล้วนะครับผมเฮาก็แปลเอานะครับเพราะว่าสายฟ้าเพิ่นก็ฝันคิวมาหลายงวดนะครับผม เอฟ ซี ก็อยากให้ หาซื้อหาจับจองไว้ คลิปนี้ก็ ลงให้เบิ่งแล้วนะครับผม
สกาวกับช่องสายฟ้าพารวย มาตามต่อตัวเลข
ครับผม
แนวทาง
ของสายฟ้าพารวย
ค่ะ
นะครับผม
ครับผมอ๋อพี่สายฟ้าสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ครับผม
ไอ ให้ถือมาจังหวัดแล้วหรือจังใดเคยให้ถืออยู่บ่
มันก็ ถือเคยซื้อถือพร้อมแต่ว่ามันเข้ามาตลอดนั่นแหละตัวเลข
บ่ กะรอบรอบนั้นที่ฟันเห็นจานกะคงไปตีได้สองเจ็ดศูนย์อหย่างประมาณนี้แหม่
สามสี่งวดนี่ ฝัน แบบเดียวกันมันคมลักษณะเดียวกัน
อืม
คันฝันฝันแบบชัดเจนนะบ่บ่ค่อยฝันปานใด
งวดที่แล้วให้ตัวใดบัดนี้
ฝันเห็นหกตัวงวดที่แล้ว
อ่าฮะเออ
หนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์ห้า
อ
เลข
หนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์ห้า
าตัว
แมน
รางวัลที่หนึ่งตัวครับนี่
เขียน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 เนี่ยเขียนงวดที่แล้วเนี่ย
แมนแมนแมน งวดที่แล้วนี่ฝันนี่นี่
หกตัวนี่รางวัลที่
เอาเอา
ฝันนี่
หนึ่งเด้อพี่น้อง
งวดที่แล้ว
ฝันหนึ่งสามหนึ่ง เก้า
ครับ
ศูนย์ห้าก็เลยบ่
เอายกมา
เลยเลยบ่ได้จับคู่ให้เพิ่นนะนี่
นี่
งวดก่อน
ก็เรียกว่าตัดเอาปรากฏว่ามัน
แม่นคันแม่นตัดนี่มันสิเข้าอยู่เลข
ปรากฏว่าเลขมันออกตัวเลขก่อนนะดอนสามหา
หนึ่งหนึ่งกับห้า
มันออกหนึ่ง
อ๋อมันออกหนึ่งหนึ่งกับสามห้าหา
สาม
แม่น
หนึ่ง
สามเนาะ
ห้าสาม
แต่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้วงวดนี้ต่องวดนี่
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มักศูนย์ห้าแต่ว่าจริงๆแล้วให้เดือนสกาวบอกให้ตัดเอากันเลยบอกเพิ่นว่าให้ตัดเอาอยู่ในหันล่ะแต่ว่าเลขเพิ่นเนี่ยบ่ค่อยพลาดอีหลีก็คือมีเลขอยู่สี่คู่ห้าคู่ห้าโตวจังซี่นะดอนเพิ่นสิสลับคู่บ่ถูกให้
อืม อืม
จำแต่ว่าฝันล่าสุดจำมือเขาไปชัยภูมิได้บ่
เอ ซี ไปสลับเอา
จำได้จำได้
ฝันว่ารถยางแตกไง
ครับ
มันมันออก
อ๋อ
มัน
สิบเอ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ทะเบียนทะเบียนรถอันขั้นขาวมันอิหยังก่อน
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า
เออนี่มันออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้านี่นี่
ค่ะ
ผัดโบซื้อ
ความเราอย่างแตกเนาะแต่ว่า
สิบเอ็ดนะโบซื้อซื้อแต่สิบเจ็ดกับสิบเก้า
อ๋อฝันว่ายางแตก
เขาไปเขาไปเรียนโลกคลิปให้ เอฟ ซี เพิ่นดิแต่ว่า
ช่วงนั้นเราก็งานยุ่งพร้อม
ค่ะ
แม่นครับ
สาธุปูน
รับพรน้ำเพิ่นกัน
ครับเบิ่งของ
ค่ะ
ตีความฝันของสายฟ้าไปว่าครับผมให้หกตัวกับสี่ตัว
แม่น งวดก่อน
สาธุ
งวดก่อนเนาะครับ
อ่ะค่ะ
งวดก่อน แต่ว่าเลขมันส้นกันอยู่งวดก่อนเขามันออกมันออก
ฟัน
สิบเอ็ด
ฟันละบ่งวดนี้ค่ะ
งวดนี้ฝันแล้ว
อืมฟันฟันมาจังไดค่ะ
เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง
เอาเว้าความฝันก่อน
บ่ฝันก่อน
ฝันว่า
เว้าซะก่อน
คุณแม่
คุณแม่อยู่บ้านเสีย
อ๋อค่ะ
เสด็จขึ้นมาบ่เด้
ครับ
ค่ะ
เสียนั่นมันยังกันงัวอยู่สามตัววัววัว
เขียน
เออ
งัวสามตัวนะว่าผู้ใดสิเอาสายฟ้าเลยว่าผมนี่แหละสิเอาว่าซั่นงัวสามตัวฝันได้งัวสามตัว
คือฝันว่าคุณแม่ของพี่สายฟ้านี่เสีย
แม่น
แม่น
แล้วไปคุณแม่นี่ถิ่มมรดกไว้ให้ก็คืองัวสาม
เออ
แม่น
ตัว
แม่นแม่น
ค่ะ
อ่าอันนี้ตีให้ฟังนะครับผม เอฟ ซี ทางใด
แต่ว่าเขาจิแต่ว่าตีเป็นเลขมันนั่นแหละ
เอาให้ เอฟ ซี มันตีเอานำดิ
ครับแมน
ให้ เอฟ ซี มันตีนำเพราะว่าบางที่น่ะแมน
เอฟซีทางบ้านตีเลขตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
แมนแมนค่ะแมน
เพราะว่าแต่ละหม่องมันตีเลขบ่คือกัน
แมนค่ะ
แม่น
ครับ
บ่มีที่ถือเลขสามตัวบ่ที่ว่าฝันแบบนี้
โดยเฉพาะผู้ใด เอฟ ซี ทางบ้านตีเลขแม่นๆคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อ
แม่นแม่น แต่ว่าสายฟ้านี่เพิ่นแม่นอยู่แม่นในการตัวเลขของเพิ่นแม่นแต่ว่าอาจสิจับคู่ให้
ครับ
เอฟ ซี เฮาบ่ถือแต่ว่าเพิ่นอาจจับสามตัวจังซี้
ครับ
จับสามตัวมันออกสองตัวจังซี้
ไปตัดเลนเอา
แต่ก่อนนี่เพิ่นให้เลขวิ่งมานี่ให้เลขวิ่งสามตัวเขามาทั้งสองตัวประมาณนี้ไหมคะ
แต่ว่าตีไปเลขเลยเด้งวดนี้ค่อยตีแล้วนะ
ค่ะเขียนวันที่ให้เพิ่นนำเด้อครับ
ครับผม
เอามาเบิ่งแนวทางฝันว่าแม่เสียติ
ครับ
แล้วก็ทิม
แต่ว่าอายุอายุคุณแม่น่ะสี่สิบเก้าปี
อ่ะเขียนเขียนไว้ให้เพิ่นนำแน่เนาะอายุคุณแม่เนาะอาคุ
นี่อายุอายุเพิ่นสี่สิบเก้าปี
ครับ
เกิดพศหยังแน่ล่ะ
บ่รู้เรื่องบ่ได้ถามจำเพิ่นบ่ได้
สี่สิบเก้าปีเนาะ
สี่สิบเก้าปี
ค่ะ
พศ
แต่ว่าตีไปเลขแล้ว
พศสิบเจ็ด
แม่น
พศสิบเจ็ดเอาเขียนพศเพิ่นนำโอ้สิบเจ็ดเออก็บ่เนี่ยเด้
สอง ห้า หนึ่งเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ
แม่นเนาะ
สองห้าหนึ่งหกสองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้มันเลขเบิ่นพร้อมเด้งวดนี้
เจสิมาเอาตัวเลขของเดือนสกาวขึ้นไปนำเด้บ่ค่อยสอบปานใดเด้
บ่บ่บ่ค่อยตีก่อนเจ้าอีกไปถามเทพน้องหลวงมึงโลด
นั่น ซ้อซ้อ
แน่
ค่อยให้
ซ้อซ้อซ้อ
นี่ เรียกค่อยตีนั่น
ใช่ครับ
สี่คู่นั่นื
อ ม
คือว่าละเอียดแต่ละเขาว่าฝันเห็นงัวตามมันข่อยไล่นั่นข่อยตีข่อยนับขามันเดี๋ยวสิเขียนวันที่ให้นำนี่เลขมีสี่คู่นี่
เขียนซื้อนำเนี่ยมันห้าคนเอาไปก๊อป
ครับ
บ่กอบดอก
เอาไปก๊อปเป็นของเจ้าของเองได้กันไว้อันตราย
อันตรายเลขชุดนี้
มีเด้มีเด้
เด้ นี่
ครับ
พอเฮาลงหยังก็เอาไป
แม่นอยู่ครับถ้าฝันเห็นงัวนี่เลขอาจสิเป็นเลขเบิ้ลนะครับ
เป็นหยังเห็นงัวเป็นหยัง บ่
แม่นครับตามตำราเนาะตามเลขสูตร
อ๋อ ตามตำราติอ๋อ
แต่ว่าตี
นรินทร์ว่าเนาะ
นับขามันนะ ข่อยนับขามัน
แต่ว่าสายพันธุ์น่ะชอบนับขาฟันเห็นนกก็ว่าสองโตวนกสอง
ครับ ครับ
อ๋อ
มันผันบ่แม่นจักเที่ย
คือคืองวดอันฝันว่าเขาตัดหัวงูใส่จานมาให้สองหัวนั่น
อ่าอ่าอ่าเป็นจั่งใด
มันออกสองเจ็ด
เอายกขึ้นมาให้แม่
ครับ
มันออกสองเจ็ดนะแต่ว่างวด
เออ
ครับผม
นี่ข่อยตีซ้ำนี่ละเลขนี่
อ๋อ
ครับ
ครับ
บ่มีหลายหยังหลาย
ครับสี่เก้านี่คืออายุคุณแม่นะครับผมที่เสียสี่สามนี่คือ
แม่น งัวสามตัว
งัวสามตัวงัวตีเป็นสี่สามตัวกับสาม
แม่น แม่นตียังไงนะเขาตีให้ละเอียดนะ
ครับผม สามสามนี่การเบิ้ล
เบิ้ลกันเบิ้ลมันสามตัวเด้
ครับสี่สี่นี่การเบิ้ล
กันเบิ้ล
ครับผม
อืม
มันออกวันพระเขาคิดว่ามันจะเป็นจังซี่
ครับ
เลขพี่น้องติ
แม่น
ประมาณนี้ติ
อ่าครับแคปหน้าจอครับพี่น้อง
อ่านะครับผม
มักบ่ไปนี่มักเลขบ่
มักอยู่
ซื้อตัวใดนี่
บ่ทันซื้องวดนี่แต่ว่าสิซื้ออยู่นี่
ฝันอีกบ่
มันบ่ฝันอีกแหมฝันเที่ยเดียวนี่
ฝันเท่ยเดียว
ครับ
แม่น
อืม
ต่องวดจากฝันว่ารถยางแตกนี่นี่
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปชัยภูมิพุ่นบ่
เลข แม่น
อืม
ฝันว่ารถยางแตกก็มาออกหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เลขไทยนำ
แม่น
เจ็ดหนึ่งเล่าอีก
เจ็ดหนึ่งเล่าอีก
เลขมันออกวนอยู่นี่แหละ
ครับก็คือเลขป้ายทะเบียนรถอยู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมฝันตั้งแต่งวดก่อนแล้วมาออกงวดนี้เออมาออกหนึ่งเจ็ดเล่าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเบิ้ลงวดที่ผ่านมา
เขียนซื้อนำแหน่
งวดนี้มาฝันอีกนะครับผมสี่เก้าสี่สามสามสามแล้วก็สี่สี่นะครับผม
ข้างบนนะข้างบนเลย นั่นน่ะเลขสายฟ้าก็บ่มีหลายตัวนะคะเนาะผู้ใดชื่นชอบแต่ว่า เอฟ ซี ก็ว่าก็ให้ติดตามส่วนสิเว้านำเพิ่นได้แต่ละเที่ยนี่ก็ยากเพิ่นก็ลีลามีแต่สิให้เวลาให้อยู่ในรถจังซี่น่ะว่างก็เลยให้
เอา
เอฟ ซี ได้เบิ่งกันสำหรับแนวทาง
แต่ว่ามักอยู่มักสี่เก้างวดนี่
ครับ
ค่ะ
กับสี่สามนี่เลข
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวกันนี่สิเด้อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้คันมัน
ตัวเน้นนี่สี่เก้ากับสี่สาม
แม่นตัวมากจะมาสี่เก้า
นะครับผม
มันก็เขาก็เลขฟันเดือนสกาวฟันได้ข้างล่างสามสามนะฮะก็จัดได้เลยสี่เก้านี่ก็งามเนื่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขแนวทาง
งามครับผม หมดมาจากสี่สามนี่แหละ
เนาะ
สี่สาม
ค่ะ
สี่สามงามเลย
สี่สามกับสี่แปดว่าเลขทะเบียนรถเจ้าของมันก็ซื้อได้ซ้ำนี่
บ่ สี่สามนี่มันงามเลยนี่
ค่ะ
ครับ
ตีงัวเลยนี่สามตัวนั่น
อ๋อตีงัวตี
วัวสี่เอ่อวัวตีเป็นสี่นะครับสาม
แม่น
เขา
ตัวก็ตีเป็น
สาม
บ่ตีเป็นห้าบ่
สาม
บ่บ่มันมันเปลี่ยนไปบ่ได้
มันแล้วแต่คนตีพี่เดือนเออห้าลังคนก็ตีได้เป็นห้าเป็นหกจังซี่นะ
แม่นบ่
อ่า
แล้วแต่คนมัก
แต่ว่า
อืม
ถ้าที่ว่าคือปูกับลัทธิข่อยน่ะก็ตีเป็นสี่
ถ้าว่า
ครับ
เอ่อแต่ว่า เอฟ ซี ตีตัวใดก็คันตีถูกก็ดีใจนำเนาะเพราะว่าหนึ่งเอฟ
ครับ
แม่นตีเบิ้ลแหล้วครับถูกแล้ว
ซี มันก็ ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเพราะว่าเฮาหนึ่งเฮาสิได้เข้าไปอ่านอ่านแล้วเฮาสิได้เห็นว่าแนวทางว่าเพิ่นให้ตัวใดเฮาอาจสิมาชื่นชอบใน
เลข
ครับ
ตัวเลขของ เอฟ ซี ข้างล่างที่คอมเมนต์ก็ได้เนาะอ่ะนั่นละตามนี้เนาะ
เอาครับแค
ครับผมแค
ขอบคุณ
ปหน้าจอ
ปหน้าจอเลย
สายฟ้าหลายๆ
ไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ครับ
อ่าแคปหน้าจอนะครับผม
แคปหน้าจอเลย
ครับผม
ตามนี้นะครับผมตัวเลขของพี่สายฟ้านะครับผมฝันนะครับผม
นะครับ ครับ
เลขความฝัน
ฝันแม่นถือมาหลายงวดแล้วนะครับผมกับพิจารณาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮากะจะขอตัวลาไปก่อน
ครับผม